เล่าปี่ขี่ม้าคุมทหารยกหนุนเตียวหุยเข้าไป ได้ยินเสียงทหารล้อมรอบค่ายโจโฉ เล่าปี่คิดว่าเตียวหุยเข้าไปปล้นค่าย อาจจะเสียท่าให้กับโจโฉ พอเห็นแฮหัวตุ้นควบม้าเข้ามา ตัดเอาทหารเล่าปี่ได้ประมาณครึ่งหนึ่ง เล่าปี่เห็นก็โกรธ เลยขี่ม้าเข้ารบกับแฮหัวตุ้น พอแฮหัวเอียนคุมทหารตีประชิดเข้ามา เล่าปี่ก็ขี่ม้าพุ่งป้องกัน ทหารเล่าปี่ล้มตาย บ้างทหารโจโฉก็ล้มตาย เหลือทหารซึ่งอยู่ประมาณสามสิบเศษ ลีเตียนจับทหารเล่าปี่ไว้ได้ทั้งหมด ในขณะเมื่อเล่าปี่ควบม้าหนีไปนั้น ทั้งกลางวันกลางคืนได้ทางประมาณพันเส้น เมื่อถึงเมืองเซียงจิ๋วจึงบอกแก่นายประตูว่า เราจะเข้าไปหาอ้วนถำเจ้าเมืองซึ่งเป็นบุตรของอ้วนเสี้ยว นายประตูก็ให้เข้าไปบอกแก่อ้วนถำ อ้วนถำมีความยินดีมาก นายประตูจึงออกมาคำนับเล่าปี่ให้เข้าไป เล่าปี่เล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบให้อ้วนถำฟังทุกอย่าง แล้วบอกว่าจะไปอาศัยอยู่กับอ้วนเสี้ยวที่เป็นพ่อของอ้วนถำ อ้วนถำได้ฟังเล่าปี่ก็มีความสงสาร เลยจัดโต๊ะเลี้ยงและจัดแจงที่อยู่อาศัย จึงเขียนจดหมายไปถึงบิดาตามคำเล่าปี่ อ้วนถามให้ม้าใช้ไปก่อน แล้วให้ทหารป้องกันรักษาเล่าปี่ ม้าส่งสารถึงเมืองกี้จิ๋ว ก็เอาจดหมายเข้าไปให้อ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวอ่านจดหมายก็มีความยินดี จึงพาทหารออกมารอรับเล่าปี่อยู่นอกเมือง เมื่อเห็นเล่าปี่มาถึง อ้วนเสี้ยวจึงพาเล่าปี่มา ผลัดกันเคารพแล้ว อ้วนเสี้ยวพาเล่าปี่เข้าในเมือง อ้วนเสี้ยวจึงพูดกับเล่าปี่ว่า ท่านให้ซุนเขียนมาขอกองทัพนั้น บุตรเราป่วยหนักอยู่ จึงไม่ได้ยกไปช่วยท่าน ท่านอย่าน้อยใจแก่เราเลย เรามีความวิตกอยู่มิได้ขาด บัดนี้ถ้าเสียเมืองให้แก่โจโฉ แต่ตัวท่านได้มาเห็นหน้ากัน เราก็มีความยินดีนัก เล่าปี่ตอบกลับว่า ครั้งนี้ข้าพเจ้าเป็นคนอนาถา ซึ่งท่านนับถือนี้หาที่สุดไม่ได้ แต่ก่อนนั้นข้าพเจ้าก็แจ้งอยู่ว่า น้ำใจท่านกว้างขวางอารี เลี้ยงทหารมิได้อนาทร ข้ามาแต่ตัว แต่น้องข้าพเจ้าทั้งสองกับครอบครัวยังไม่รู้เป็นตายประการใด ซึ่งข้าพเจ้ามาหาท่านแต่เพียงผู้เดียวนี้ มีความอัปยศแก่คนทั้งปวงเป็นอันมาก ครั้งนี้ข้าพเจ้าจะขอกินน้ำสบถ อยู่ทำการกับท่านจนกว่าจะสำเร็จ อ้วนเสี้ยวได้ฟังคำเล่าปี่ตอบกลับก็มีความยินดี จึงจัดแจงเครื่องอุปโภคและบริโภคให้มากมาย